ใช่เอาไม่ใช่จีนเหรอมีเรือดำน้ำ
เรือรบ เดี๋ยวช่องบินนะ
<laughs> โอเคครับไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้ว ครับตอนนี้มาถึงเรือรบประแสแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปขึ้นเรือ นี่คือ
เดินขึ้นเรือนี่นะ
นี่ คือเรือ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้น เรือรบนะครับ ที่นี่คือเรียกอนุสรณ์สถานเรือรบประแส ด้านหน้าตรงนู้นก็จะแบบเป็นทะเล นี่ครับนี่ให้ดู เราก็จะเห็นนี่บันได เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปเลยลูกกล้าขึ้นไหมเอ่ย ไป ขึ้นไปไหนขึ้นบันไดจะชันนิดนึง เว้นระยะห่างในการเดินนะด้วยนะครับ
อยากเห็นเรือรบนานละ
ฮะ
อยากเห็นเรือรบตั้งแต่เด็กละ
โอเค
ขึ้นดิ
เวลาเดินขึ้นรักษาระยะห่างอย่าเดินใกล้ครับเพราะว่าถ้าเดินใกล้จะเห็นตูด <laughs> ไป เดินเข้าไป อันนี้เดี๋ยวเราไปทางหลังเรือก่อน
นี่คือด้านหลังเรือใช่ไหม
ใช่ใช่ มาดูหลังเรือก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรที่มันดูเป็นเรือรบ เรือรบมันต้องมีอะไรเอามันต้องมีอาวุธอันนี้คือปืน เราดูปืน
นี่เรือรบต้องมีน้ำ
มีน้ำ ใครเอามาทิ้งน้ำไว้โอเค
หาย
อันนี้ไว้ทำอะไร
ยิง
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นเรือรบ ใช่ไหม อันนี้เอาไว้มันไม่ไว้จับเลยนะมันไว้แบบ สอดเข้าไปข้างในเนี่ย สอดเข้าไปข้างในเนี่ย เอาไว้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไอ แรงรีคอยอะแรงสะท้อนของปืนอะ
กอง
เดี๋ยวอันนี้มาหลังเรือก็จะมี ปืนใหญ่นะครับ นี่คือปืนใหญ่ อืม
เรียกว่าใส่กระสุน
ใช่
แต่อยากใจ
อืม
อาจจะเป็นเรือรบของปลอมของจริงนะ
อ่ะ ไหนไว้ดิ
นั่งไหมน่ะ คิดว่าเป็นเรือรบของจริงไหม
อันนี้คือเรือรบของจริงเพราะว่าอันนี้เขาปลดประจำการแล้ว ชาวประแสเนี่ยเขาก็เลยขอกับกองทัพบกหรือรัฐบาลนี่แหละเพื่อเอามาเป็นอนุสรณ์ลูก
ไม่ได้เป็นไอเนี่ยเหรอไม่ได้เป็นเรือรบที่เป็นน้ำเหรอ
จ้ะ ใช่ใช่ก็อยู่ในน้ำไงลูกก็คือ เหมือนเรือรบเนี่ยเขาปลดประจำการอ่ะเหมือนแบบว่าเขาจะไม่ใช้เรือรบคันนี้แล้วอ่ะ
เหรอ
เขาก็จะแบบถ้าเขาอาจจะไปทำลายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า ทางชุมชนที่เนี่ยก็ขอมา ขอจากรัฐบาลหรือทางกองทัพเนี่ยแหละลูก
เขาขอมา เป็น อะไรไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอามาเป็น อนุสรณ์ไงพี่อนุสรณ์
สิบทอด
ใช่ใช่เอามาให้ลูกหลานเห็น แต่เขาจะปิดพวกประตูอะไรนะพวกไว้ นี่ประตูเนี่ยเขาไม่ให้เข้าอยู่
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน โอเคเดี๋ยวให้เด็กๆขึ้นไปข้างบนกัน
ที่มัน ระวังเว้นระยะห่างมันเจอกัน
ไปไปไป ขึ้นไปข้างบนสุดเลย ขึ้นไปข้างบนสุดเลย
ไม่วันประภาคาร
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดู ที่บัญชาการ ของ เรือรบกันนะครับ เป็นไงบ้างน้องนวล
ร้อน
ร้อนนะครับ
เนี่ยก็เป็นอันเนี้ย
อะไรนะครับ
เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ว่าไงนะครับ
เนี่ยปืน
ปืนใช่อันนี้เป็นปืนกล
และนี่ก็ที่ขับ
ใช่
มั้ง
เป็นศูนย์บัญชาการ เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางมันคืออะไร เข้าไปเข้าไป นี่คือ หอบังคับการนะครับของเรือรบแต่ก่อนเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเขาไว้ทำอะไรกันบ้าง
แต่ก่อนมันจะไม่มีสนิม ถามว่าหนูรู้ได้ไง
มันเก่ามันเลยมีสนิมนี่ อันนี้คือนี่
อันนี้คือที่ขับมั้ง
ไม่ใช่อันเนี้ย เขาว่ามันเป็นเข็มทิศหรืออะไรเนี่ยแหละลูก
เข็มทิศ
สักอย่าง ใช่มันแต่ว่าไม่รู้มันเขาไว้นั่นอะไรยังไงนะ อันนี้ก็
มา
ตรงนี้มันก็จะ
อุ้ยจะมีทางขึ้นอีกด้วยอุ้ย อันนี้ก็มีที่ปีน
ต้องส่องทางไกล
อะไร
นี่
ต้องสองทางไกล
ตรงนี้ก็จะเห็นวิวข้างนอกเลยครับ สุดลูกหูลูกตาเป็นทะเลเลย
มีที่ปีนด้วย ที่ปีนป่าย
นี่
ไปแล้วเร็ว มันเหมือนสีอ้วกอะ ไปกันเถอะ
ไปเดี๋ยวเรา ลงกันไปดูอีกชั้น2แล้วกันนะครับ
ดูชั้นสองนะ
มา เดินบล็อกกันยาวๆเลย เดี๋ยวไปข้างหน้านี่นะลูก นั่นแหละหนูเดินไปทางนั้นเลยลูก ไปเดี๋ยวเราจะค่อยๆลงกันไป ช่วงนี้ช่วงเที่ยงแล้วอากาศก็จะร้อน เดี๋ยวจะไปดูข้างหน้าเลยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไป
อุ้ยมันมีล็อกเกอร์ด้วย
อันนี้
เป็นล็อกเกอร์ อุ้ยเปิด
ระวังนะระวังตกตรงนั้นนะลูก
อุ้ยล็อกเกอร์เปิดได้ จริงไปดู
ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็น เดี๋ยวกลับมาก่อน อันนี้ด้านหน้าเรือเลยก็จะเป็นฐานปืนใหญ่เลยครับ
อันนี้เป็นปืนใหญ่เลย
ใช่ใช่นี่เป็นคือปืน
แจ็คกับรถ
นู่นมันเป็นแจ็คกะโรตรงนู้นสิ
ไม่เอากลัว
กลัวอะไรล่ะ
พังแล้วใช่ไหม
ฮะ
มันพังหมดแล้วใช่ไหม
พังแล้วพังแล้ว นี่คือ นี่มันมีข้อมูลอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะเรามาดูข้อมูล นี่
ข้อมูล
รอประแส
เราภาษา ปืนสู่อากาศ
สู้
สู้อากาศยาน
อากาศยาน
76อากาศยาน76
46 76/50
ความเร็วในการยิง 15-20 นัดนาที ระยะยิงสูงสุด 13,350
เมตร
เมตร
นะฮะ
หวังผล
13,000วางผล7
7,000 เมตร
นะฮะ
เครื่องควบคุมการยิงการซิไฟ เมก
ไปเรื่อยๆมั่วไปเรื่อยๆ
15 เอ็ดแอนมอด0
ไม่ต้องห่วงครับลูกสาวผมอ่านไม่ออกผมก็อ่านไม่ออก
อัตราลูกปืน180 นัด
โอเค นี่คือข้อมูลคร่าวๆครับ
ผลิตโดย ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอเค ตอนนี้เราไม่ใช้แล้วเราจะ
หนูเก่งเรื่องอังกฤษ
ฮะ
เก่งเรื่องอังกฤษพวกเรือรบอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นใช่ใช่เอาไม่ใช่จีนเหรอมีเรือดำน้ำ
เรือรบ เดี๋ยวช่องบินนะ
<laughs> โอเคครับไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้ว เดี๋ยวไปยืน
ลบท่อนนี้ออกไปด้วยนะ
<laughs>
ถ้าป้าไม่ลบช่องบินนะป้า
อันนี้
แจ็คกับรถ
นี่เลยไม่ว่าจะมาเป็นแจ็คกับรถ พัดไปพัดมา ระวังนะปืนตกใส่หัว
อุ้ย
<laughs> ไม่โดนหรอกลูกมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยแหละโอเค ไปต่อไปถึงไหนละเดี๋ยวลงไปชั้นหนึ่งนะลูก
หนูว่าตั้งแต่ปี 1000 อะไรไม่รู้
อือฮึ
1365 บาทอย่ามั่วอย่ามั่ว
อันนี้ก็ปืนกลอีกจุดหนึ่ง
ปืน ไปอันนี้เหมือนเดิม
อือฮึ
MK 14 อัน
คนละอย่างกันเป็น machine ไอ้นี่เป็น machine gun ลูก machine gun ปืนกลไงเมื่อกี้เป็นปืนใหญ่
ลงเหอะ
โอเคเดี๋ยวลงต่อลงไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้เรือรถไฟ
มันมีหลายชั้นไงน้องแตงโม อ่ะหนูลงไปก่อนลูกระวังนะ
น้องตองทางนี้ลูก
เมื่อกี้หาไม่เจอ
ไปเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากัน เดี๋ยวเราไปด้านหน้าเรือเมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนแล้ว
หนูเชี่ยวชาญมั้ง
ฮะ
เปล่า เปล่าเปล่าเปล่า พูดลอยๆช่วงเนี้ยหนูติดสงคราม
เราจะสงคราม
แต่ไม่ค่อยดู
จริงป่ะรอบรบชอบรบเพราะว่าชอบเล่น Free Fire <laughs> น่าจะประมาณนั้น โอเค
พี่หนูก็ชอบ
แล้ว นี่ก็เป็นปืนใหญ่ที่นี่บน หัวเรือ นี่
อันนี้ก็เป็นเครื่องจักรมั้ง
น่าจะใช่
เครื่องจักร
อันนี้เปล่านี่ที่นั่นสมอเรือไงลูก
อันนี้ก็เป็น หน้า
ใช่ไหม เนี่ยเป็นโซ่เรือ
ข้างหน้าสมอเรือ น่ากลัว นี่แล้วก็นั่งไว้
นี่คือหัวเรือแท้ๆเลยลูก นะฮะ
เนี่ยต้องเจอนี้ไว้น่ากลัว
เนี่ย ใช่ใช่ก็จะมา ตรงนี้ก็จะเป็นแม่ย่านางเรือด้วย สำหรับความเชื่อของคนไทย นู่นทางนู้นก็เป็นปากอ่าว
เป็นปากอ่าว
เป็นทะเล นี่อันนี้ตัวอะไรลูก
ฮะ
นั่นตัวอะไร
แมวน้ำ พยูน
ถูกต้องพยูน
แมวน้ำพยูน
ประเทศไทยเราไม่มีแมวน้ำ มีแต่แมวตกน้ำ
ใช่
ใช่ไหม
อุ้ยดูลงมาสองอันนึง
โอเค
เอาลงไปแล้ว
ไปเรียบร้อยยังน้องนนท์
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นน้ำกันไหม
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวไปหาที่เล่นน้ำกันดีกว่า
เรือรบสวยอ่ะ
อ๋อฮะ
อยากได้
อยากได้ เอาเป็นโมเดลไว้ก่อนไหมลูก
ได้
เหรอ
ซื้อดิร้านนึง
ฮะ
อยากได้โมเดลเรือรบอ่ะ
เหรอโมเดลเรือรบโอเค ไปเราลงกันแล้วครับ
เอาลงด้านนี้เหรอ
ก็ลงด้านนี้ขึ้น <laughs> มันก็ลดพอดี โอ้โห
อ่ะเราจะไปซื้อหอยนางรมที่ไหน
เดี๋ยว
ไม่มี มีไหม
ตอนนี้กำลังลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเรือรบประแส เดี๋ยวจะ เวลาลงก็จะเสียวหน่อยเพราะแม่งชันมากเลย
เสียวกันเหรอ
นี่นะ ฮะ
เสียวเหรอ
ใช่ป้ากลัวความสูงลูก
หนูไม่กลัว
ป้ากลัวความสูงเดี๋ยวป้าขาสั่นอยู่
หนูไม่กลัวบ้าละ
นี่เป็นไงความใหญ่โตของเรือรบ
เรือรบสวยอ่ะ
ดูดิไปหัวเรือไหม ไปดูหัวเรือก่อนไหมลูก
ไป
ไปดูหัวเรือว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ
โอ้ย
นี่ขนาด
412
นี่กำลังเดินมาถึงหัวเรือเลย
412
ลูกสาวกับหลานกำลังเถียงเรื่องเลข
ทับมันต้องเอียง
งวดนี้หรือเปล่าครับ412
2
หรือ 4หรือ
214
4i2 4i2 หรือเลขอะไรกันแน่
412
412ก็412โอ เค
412เป็นเรือลำที่14เรือรบน่าจะเป็นเรือรบลำที่412
เราไปหาที่เล่นน้ำกันไหม โอ้ยขาสั่น
เอาละ
ขาสั่น
อันนี้หัวเรือ
ไปดูนั่นไหม
จะไปดูไหมลูกจะไปดูอะไร
ไปดู
จะเดินไปนู่นเลยเหรอ
นั่น
อยากเขาไปทำอะไรกันด้วย
ถ่ายรูป
เหรออยากจะไปถ่ายรูปเหรอลูกไม่ร้อน
ไม่เหรอ
ฮะ
ไม่
ไปไหมหรือไม่ไป
ไป มั้ง ไปมั้ง
หนูอยากจะไปเหรอ
ไม่อยากไปแล้วกลับบ้านเลยเอ้ยไม่ใช่
งั้น เดี๋ยวไปหาที่เล่นน้ำกัน ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปกัน
เหมือนใส่ชุดทหารมาเลย
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ